ในวิดีโอนี้ เราจะมาดูวิธีการสร้างโค้ดแบนเนอร์สำหรับเอาไปติดในเว็บไซต์นะครับ เมื่อเราได้ทำการ add เว็บไซต์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นสถานะ Active สีเขียวแบบตรงนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกที่ Site Name นะครับ ด้านซ้าย คลิกเข้าไปเลยครับ จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะครับสำหรับสร้าง widget หรือว่าแบนเนอร์นะครับโค้ดแบนเนอร์ ก็ให้ คลิกไปตรงนี้ครับ ด้านบนขวานะครับคือ add a widget นะครับ จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะครับ ด้านขวามือจะเป็นตรงนี้จะเป็น preview นะครับ เราสามารถคลิกดูโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ได้นะครับ อ๋อตรงนี้แต่ละว่าเรายังไม่ได้กำหนดค่านะครับ มันก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ ให้ทำตรงนี้ก่อนก็คือ ตั้งชื่อก่อนครับ จะตั้งชื่ออะไรก็ว่าไปนะครับ สมมติอันนี้นะครับ ก็ ตั้งเมื่อใส่ชื่อแล้วก็ตรงนี้จะเลือกครับว่าจะให้มันโชว์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คืออันแรกคือ show ad with erotic image นะครับ ก็คือจะเป็นรูป แนว erotic นิดหน่อยนะครับ คือแบบ คล้ายๆแบบนี้นะครับ อันที่สองคือ shocking image เรื่องที่สามคือ show animate ad ก็คือ ad แบบที่มันเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวลอง เราจะมาลองทำดูก่อนนะครับ แล้วก็ อันต่อไปนะครับก็ เลือกตรงนี้ครับ จำนวนโลนะครับ แถวเราจะให้มันกี่แถวนะครับ มันจะขึ้นมาอันนี้คือสองแถวนะครับ สี่แถวอะไรก็ว่าไป แล้วแต่ว่าขนาดเว็บว่าเราจะไปติดตรงไหนนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นสองนะครับ แล้วก็อันนี้คือจำนวนโล กี่อัน เลือกไว้ที่สี่นะครับมันจะขึ้นสี่ ถ้าสามก็ตรงนี้ก็จะขึ้นสามอัน ต่อไปอันนี้คือพวกเทคนะครับ พวกสีอะไรเนี่ย ปกติผมก็ไม่ตั้งอะไรครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ background อันนี้ก็เข้าไป เลือกสีได้นะครับ ต่อไปก็คือ Image นะครับ คือขนาด ขนาดของ ภาพแบนเนอร์นะครับ ว่าจะให้ภาพใหญ่ภาพเล็กนะครับ อลองเลือกใหญ่ๆไปเลย อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่ใหญ่ๆเต็มจอ อันนี้ก็จะเป็น ก็ลองครับ Add Frame ครับ ก็สามารถเลือกได้ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้เป็นแบบ fix นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ Pop up คือเมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นแบบ fix นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ตกแต่งตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ เซฟครับ เซฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ คลิกดูโค้ดตรงนี้ครับ เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็เอาโค้ดนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ โค้ดด้านบนนี้ก็คือเอาไปติดที่ตรงที่เราอยากให้ ป้ายมันแสดงนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ จะเอาไปติด ส่วนมากจะเอาไปติดที่ footer ก็ได้นะครับ หรือจะง่ายๆเลยก็ ไปติดมันที่เดียวกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โดยจะใช้ WordPress นะครับ อันนี้ก็ Copy โค้ดไปนะครับ เมื่อเข้า WordPress นะครับ แล้วก็ ก็วางโค้ดดูนะครับ วาง อ๋อเดี๋ยว มันต้องคัดลอกแบบนี้เอา คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็ เอาโค้ดมาวางเลยครับ อันที่สองก็เอามันตรงนี้แหละ คัดลอกมา วางต่อกันเลยก็ได้ครับ แล้วลองพรีวิวดูครับ เนี่ยมาแล้วอันนี้หน้าโฆษณาที่เราสร้างนะครับ เนี่ยอันนี้จะภาพใหญ่มาก ส่วนโฆษณานี้มันจะขึ้นตาม ประเทศของคนที่ดูนะครับ ถ้ามาจากต่างประเทศพวกสหรัฐอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษแอดจะเป็นเปลี่ยน อัตโนมัตินะครับ ถ้าคนไทยเข้ามันก็จะเป็น ป้ายภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็การติดแอดง่ายๆนะครับ หรือว่า ส่วนมากเพื่อนๆก็จะไปติดใน พวก sidebar ใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถ ไปเพิ่มตรง widget นะครับ Widget เนี่ย เราสามารถเพิ่มตรง sidebar ได้นะครับ ก็เอา text นี่แหละครับ add ที่ อะไร sidebar นะครับ ธีมเพื่อนของเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนอันนี้นะครับ ก็ ต้อง ไปปรับแต่งเอานะครับ ตรงนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็เอาโค้ดอันบนมา คัดลอกแล้วก็มาวางเลยครับ อันอันแล้วก็อันล่าง วิธีแบบง่ายๆก็เอามาต่อกันเลยครับ ง่ายดี ก็วางมันที่เดียวกันนี่แหละ แล้วก็เซฟครับ นี่แหละครับ วิธีการสร้างโค้ดแบบ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เมื่อเรา อันนี้จะเป็นสร้างอันแรกนะครับ เมื่อเราต้องการสร้างอันอื่นเราก็กลับไปครับกลับไปที่หน้าไซต์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ คลิกที่ Site Name แล้วเราก็สามารถเข้าไปสร้าง Ad Widget แบบอื่นๆที่เราต้องการได้นะครับ สำหรับการ สร้างโค้ดแบนเนอร์กับ Adnow ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ